สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันกับน้องเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะพบเจอกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งเข้าใหม่อีก 1 คันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเอมมี่อัปเดตเป็นรถ Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo ค่ะ รถปี 2016.17 สีดำนะคะ ราคาจับต้องได้แน่นอนนะ 879,000 บาท เลขไมล์ใช้งานไปเพียง 110,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 15,000 บาทตลอดสัญญานะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ ตามหารถยนต์ 7 ที่นั่งตัวท็อปอย่าง TRD นะคะ รีบช้อนรีบเก็บ รีบจับรีบจองกันได้เลยค่ะพี่จ๋านะนานๆทีจะมีรถ TRD ในราคา 800,000 กว่า เข้ามาให้ชมกันนะวันนี้นะนำรถคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยแน่นอนรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%นะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ แล้วรถคันนี้นะเพิ่งมาถึงที่เพชรยนต์นะคะ รถเพิ่งเข้าถึงที่เพชรยนต์ ใครท่านใดสนใจมาลองชมรถตัวจริง มาลองขับมาได้เลยค่ะนะคะ ที่เพชรยนต์ติดต่อเบอร์โทรได้เลยด้านล่างใต้คลิปหรือแอดไลน์ได้เลยค่ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มไล่รายละเอียดรอบคันกันนะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้าเนี่ยเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light แล้วไฟ LED ค่ะนะคะ กระจังหน้านี่เป็นสีดำนะ โลโก้ TRD สีแดง สวยๆเลยค่ะ รถเพิ่งเข้าใหม่นะจ๊ะพี่จ๋านะ รถไม่เงานะ รถยังเปื้อนฝุ่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเอมี่จัดการเก็บงานรายละเอียดให้รอบคันรับประกันสวยแน่นอน พวกนี้เป็นคราบนะจ๊ะพี่นะ ไม่ใช่สีด้านนะ มันเป็นเหมือนคราบอะค่ะ นะ เดี๋ยวล้างขัดให้ออกนะ เป็นคราบฝุ่นคราบไคลที่จอดมานานๆตัวนี้ เห็นไหมคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะ ไม่มีรอยแตกแล้ว ไฟคู่หน้าเดิมๆโรงงานนะคะป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้ไปเลยค่ะพี่จ๋า4คอไข่บอใบไม้ 6663 กทมค่ะ ใครชอบคันนี้ก็จดจำป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ทักไลน์หรือติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะ ซื้อสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ แล้วแต่คุณลูกค้าจะสะดวกค่ะ ตัวกระจังหน้าด้านล่างนะคะเป็นกระจังหน้าสีดำรังผึ้งนะ ตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยคู่หน้าจากโรงงาน ล้อแม็กนะคะเป็นแม็ก TRD แท้ๆเลยค่ะพี่จ๋าแม็กเดิมโรงงานนะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะล้อแม็กนี่ไม่เก็บงานนะคะ ไม่ดุ้งไม่ซ่อมมานะแม็กเดิมๆเดี๋ยวล้างขัดให้สวยกริบแน่นอนค่ะพี่นะคะ ตัวยางนะยางนี่เสื่อมสภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเอมมี่จัดยางให้ใหม่4เส้นนะจ๊ะพี่จ๋า ช่วงล่างก็เดิมๆโรงงานค่ะนะคะโช้คแดง TRD นะคะพวกต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะรถไม่เคยชนหนักมานะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็ติดต่อจับจองได้เลยค่ะพี่จ๋าก่อนที่จะไม่ทันนะคะ บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนสำหรับ TRD 879,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาชมด้านในกันสำหรับด้านในนะคะ นี่เลยนะ ภายในไม่ช้ำนะ ภายในไม่ช้ำรถสภาพสวยๆเลยตัวเบาะหนังคู่หน้าเป็นเบาะหนัง two-tone ค่ะดำแดง TRD ตรงรุ่นเลยนะคะ มาพร้อมกับตัว เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ไม่พอเจ้าของเดิมนี่คือใส่พรมกันรอยมาให้เรียบร้อยนะคะ ภายในนะ ประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็เป็น two-tone ดำแดงเหมือนเดิมนะคะ กระจกปรับระบบออโต้เลย 4 บานนะคะ กระจกมองข้างก็พับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ ชุดลำโพง JBL รอบคันนะคะ ที่มีมาในเฉพาะตัว TRD เท่านั้นนะ ปุ่ม Push Start ค่ะ นะคะพวงมาลัย multifunction เดิมๆโรงงานนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ Cruise Control และ Paddle Shift ค่ะนะคะ multifunction นี่จัดเต็มเลยนะทั้งซ้ายและขวานะใช้งานได้จริงนะคะทุกฟังก์ชัน เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะ แล้วก็ สตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันค่ะพี่ นี่เลยนะ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลนะคะ TRD Sportivo ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นี่เลยค่ะพี่จ๋าเลขไมล์113,000 กิโลนะพี่นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบได้ สวยๆ น้องๆ ป้ายแดงจริงๆ นะ หน้าจอโตโยต้าเดิมโรงงานนะคะ มีระบบ Navigator ระบบนำทางแม่นยำพร้อมกล้องถอยนะคะ แล้วก็นี่เลยชุดลำโพง JBL นะคะ รอบคันนะ มี SD card ให้นะ ฟังก์ชันต่างๆทุกอย่างต้องผ่าน SD card มีให้ค่ะนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะพี่ เกียร์เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติค่ะนะคะ คอนโซลกลางตกแต่งลาย Kevlar สวยๆเลย ภายในไม่ช้ำนะพี่นะ ภายในไม่ช้ำเดี๋ยวขออนุญาตดูสำเนาสักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะรถนะคะนี่ปี 16.17 นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่หนึ่งนะ ให้ดูไม่ได้เดี๋ยวโดนปิดกั้นช่องบิน ภาษีไม่มีขาดเกิน นะคะ รถผ่านการใช้งานมา 1 มือนะคะไฟแนนซ์1ลูกค้า 1 นะคะพี่จ๋านะ นี่เลย ใครสนใจนะคะ อยากได้สำเนารถก็ติดต่อ add ID Line มาได้เลยค่ะพี่นะ โครงสร้างพี่ดูโครงสร้างกัน โครงสร้างเดิมๆ สวยๆนะคะน็อตไม่มีขยับนะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมทุกเม็ดเลยพี่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กลอนประตูเดิมๆค่ะนะคะ รถ สวยจริงๆ พี่คันนี้นะ ใครสนใจก็จับจองได้เลยค่ะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะ ฟิล์มประมาณ 60-80 นะ private ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ติดตัวกันสาด 4 บานมาให้เรียบร้อยของ Fortuner สวยๆเลยค่ะ แล้วก็มีที่กันรอยให้นะคะ ทุกบานกันรอยโตโยต้า กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะนี่ สวยๆค่ะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางนะคะตัวเบาะก็เบาะหนังสวยๆอีกเช่นเคยนะคะหนังไม่มีรอยแตกยับนะหนังไม่ขาดนะคะหนังสภาพเดิมๆดีๆนะหนังของแท้ติดมากับตัวรถนะคะ แล้วก็มีตัวที่เสียบปลั๊กไฟบ้านด้านหลัง2ตำแหน่ง นี่ค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะก็อย่างที่แจ้งได้เลยนะมัดจำล็อกรถแล้วเตรียมเอกสารเข้ามาจัดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะพี่ก่อนที่จะไม่ทันนะ เห็นไหมคะยางเดี๋ยวเอมมี่จัดยางให้4เส้น นี่ค่ะนะคะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังอยู่ตรงนี้ นะคะ โครงสร้างสวยๆเดิมๆสภาพดีๆนะคะสำหรับท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ มาชมรถมาลองขับได้เลยหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่สะดวกมานะทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะทั่วประเทศทุกจังหวัดนะคะด้านท้ายนะตัวไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED เส้นคมๆสวยงามอย่างนี้นะคะโคมไฟเดิมๆออกศูนย์นะคะไฟไม่มีรอยแตก นะคะไฟไม่มีรอยแตกร้าวนะสภาพสวยๆกิ๊บๆจริงๆคันนี้นะคะโลโก้อยู่ครบกับพี่ 2.8 TRD เห็นไหมคะโลโก้อยู่ครบอักษรอยู่ครบเลยนะด้านหลังเนี่ยกันศาสตร์คิ้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีดำด้านเป็นโลโก้ Fortuner สีแดง นะคะสวยๆอ่ะชม ประตูด้านหลังเป็นระบบอัตโนมัติค่ะ นี่เลยอัตโนมัติค่ะพี่เห็นไหมคะ ตัวเบาะพวกนี้นะพับเก็บได้แขวนได้นะคะใส่พรมมาให้เรียบร้อยสวยๆนะคะ โครงสร้างนะคะโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆพวกนี้พี่เห็นไหมคะหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะรถไม่มีการแกะการถอดมา รถไม่เคยมีการชนท้ายมานะคะรถไม่มีการชนท้ายมานะโครงสร้างสวยๆกิ๊บๆคันนี้ท่านใดสนใจนะคะเอาช่างมาชมรถได้เอาช่างคนที่ดูรถเป็นนะคะมาชมรถได้เลยที่เพชรยนต์นะรถเข้าใหม่เพิ่งมาวันนี้นะเดี๋ยวส่งเก็บงานรับประกันว่าสวยกิ๊บแน่นอนสำหรับตัวนี้ค่ะนะคะแล้วทางเราได้รับประกันเรื่องโครงสร้างนะว่ารถของเราเดิมสนิทรอบคันแน่นอนนะไม่พอแถมประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์โตโยต้าให้1ปีนะคะประกันเครื่องเกียร์เข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยค่ะพี่ใกล้บ้านนะคะใครท่านใดสนใจรายได้นะคะขอ 30,000 บาทซื้อคนเดียวจบได้เลยพี่ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากนะคะหรือรายได้เกินกว่านั้นก็มาได้เลยหรือรายได้น้อยกว่านั้นก็ทักมาปรึกษาได้ค่ะพี่ เห็นไหมคะ โครงสร้างสวยๆเดิมๆนะคะ กิ๊บๆนะรถไม่มีประวัติชนหนักแน่นอนภายในถือว่าสนิทค่ะนะคะ โครงสร้างสวยๆเห็นไหมคะรอยกระดูกงูขออนุญาตนะคะแสงเยอะไปนะอ่ะรอยกระดูกงูพี่ดูเลยนะคะกระดูกงูเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยตัดต่อตัดแต่ง คันนี้นะคะรถปี 16.17 แล้วไมล์ใช้งานเพียงแค่ 110,000 กิโลนะคะรถอายุ 9 ปีนะรถอายุ 9 ปีตกวิ่งปีละประมาณ 13,000 โล ถือว่าวิ่งงานวิ่งได้น้อยมากๆคันนี้นะคะถือว่าวิ่งน้อยเลย นี่ค่ะ น็อตเป็นอาร์คพวกนี้เดิมๆโรงงานนะทุกประตูทุกชิ้นส่วนนะคะ เก็บงานให้ใหม่รับประกันว่าสวยกริบแน่นอนสำหรับ TRD คันนี้นะเผื่อใครสนใจตามหาอยากได้ตัวท็อปนะคะในราคาย่อมเยาในราคาประหยัดที่กำเงินมาได้เลยค่ะพี่ 879,000 บาท ถ้าพี่กำเงิน 879,000 บาทไปออกรถใหม่ป้ายแดงพี่จะได้แค่รถเก๋งเล็กนะคะแต่ถ้าพี่กำเงินมาหาเอมมี่พี่ได้เอารถครอบครัว7ที่นั่งตัวท็อปป้ายแดงราคา 1.7 ล้านนะคะเกือบ 1.7 ล้านไปใช้งานนะขับดูมีภูมิฐานแน่นอนสำหรับตัว Fortuner TRD คันนี้ไปค่ะนะคะเดี๋ยวชมห้องเครื่องกัน มาดูเครื่องยนต์กันต่อค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,800 ซีซีเครื่องยนต์ดีเซลนะคะแรงม้าเนี่ยได้ไปถึง 177 แรงม้าเลยนะคะ อัตราการเร่งค่อนข้างดีเลยขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายๆตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่นะสนุกทุกการเดินทางทุกการเที่ยวทุกทริปแน่นอนนะคะและเครื่องยนต์นี่ไม่มีการสั่นคลอนนะคะเครื่องยนต์น้ำมันไม่เยิ้มนะคะเลขตัวเครื่องเดิมๆตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนค่ะพี่นี่สตาร์ทอยู่เป็นไงนะคะเจ้าของเดิมนี่ลงยันอักขระมาให้ครบเลยนะคะ ใครชอบคันนี้ก็อย่างที่แจ้งเลยต้นคลิปจับจองกันก่อนได้เลยพี่นะมาไวไปไวแน่นอนคันนี้ นี่ค่ะแผ่นเพจ เดิมๆสนิทค่ะนะคะเพจไม่มีรอยตอกใหม่นะตา ก็นี่ค่ะเห็นไหมคะมก สวยๆนะดู ฝากระโปรง นี่ค่ะพี่ เดิมๆโรงงานนะคะลูกค้าได้เห็นสภาพรถเข้าใหม่นะหลายๆคนชอบรถเข้าใหม่กันชอบดูกันนะเพราะว่ารถนี่ได้เห็นความสดความเข้าใหม่เห็นไหมคะ โครงสร้างเม็ดอาร์ครอยน็อตเดิมๆโรงงานนะคะ รถไม่มีประวัติชนหนักแน่นอนลูกค้าจ๋านะสบายใจได้นะคะสบายใจได้เลยกับตัวนี้นะดูคานกันหน่อยเห็นไหมคะน็อตยึดพวกนี้เดิมๆคานเดิมๆค่ะนะคะคานหน้าเดิมๆสวยๆนะสวยๆเห็นไหมคะน็อตหม้อน้ำพวกนี้เดิมหมดเลยพี่นะคะรอยแต้มสีรอยมาร์กจากทางโรงงานยังคงสภาพเดิมค่ะ เห็นไหมคะ คานหน้า ของเหลวดูแลให้นะคะไม่ต้องห่วงนะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยน30 เดือน 967นะเพิ่งผ่านมา5 เดือนนะ 4-5 เดือนเองใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ฝากระโปรงพี่ดูโครงสร้าง เม็ดอาร์พวกนี้เดิมๆรับประกันค่ะนะคะซื้อรถกับทางเอมมี่นะมี warranty หลังการขายให้รับรถไปตรวจพบเจอรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้รับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% ลูกค้าสบายใจได้แน่นอนนะแล้วติดต่อมาได้เลยก่อนที่จะไม่ทันค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ชมคลิปนี้แล้วนะ สนใจอยากเป็นเจ้าของรถ Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo ค่ะนะคะ รถปี 2016.17 เลขไมล์ 110,000 กิโล กับราคาตั้งขาย 879,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน 15,000 บาทตลอดสัญญา หรือซื้อสดก็ได้ คุยเรื่องราคากันค่ะนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 เบอร์เอมมี่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปขวามือนะคะ แอดไลน์เบอร์โทรได้เลยพี่นะ แอดไลน์เบอร์โทรไลน์ชื่อเอมมี่เข้ามาชมรถตัวจริงมาลองขับได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอมมี่ส่ง location ร้านให้นะคะ หรือใครท่านใดอยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกมาซื้อไม่สะดวกมาเซ็นนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะ ทั่วประเทศทุกจังหวัดค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถยนต์7ที่นั่งเข้าใหม่ให้ชมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ